ดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวไอติมนั่นเองนะครับท่านผู้ชม อย่างแรกก็จะเป็น เอ่อ โยเกิร์ตสมูทตี้นะ นี่
เป็นวอลโยเกิร์ตสมูทตี้นะครับ
ไอติมใหม่ด้วย
ติมใหม่เลย อีกอันนึงคืออะไรครับ
อื
อันนี้คือ
ม
Paddle Pop Fruity
ใช่คล้ายๆกันเลย ชื่อ มาผมจะเริ่มกินจากอันนี้กันเลย นี่ หน้าปกอย่างนี้ มาเดี๋ยวผมจะกินกัน เริ่มการแกะได้เลย <laughs> แกะไม่ได้ เดี๋ยวลองครับแป๊บนึงแป๊บนึง ท่านผู้ชมครับแป๊บนึงครับ แกะไม่ได้อีกแล้วเมื่อวานยังแกะได้เลยครับท่านผู้ชม มากันไกล
น้องพีเอากรรไกรมาตัดนะครับ เพราะว่า ของ
แกะยาก
พลาสติกมันมันเหนียวครับแกะไม่ได้เลย
พลาสติก พลาสติกนะมันหนามันก็เลยแกะยากดูข้างในกันเลย
อ้าวมาโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยเอ้ยโอ
นี่ สีส้มเลย
้ ออกสีส้มๆนะครับอาชิมดูก่อนสิรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อืมข้างในมีมีแบบปีโป้ด้วย
อืมมันเป็นโยเกิร์ตไงเป็นโยเกิร์ต
อืม เออ
ผสมเยลลี่ไง
เออไอ้ส้มๆเป็นยาคูข้างในเป็นแบบ เป็นปีโป้ อร่อยอยู่ อืมกัดง่ายด้วยดู มีเยลลี่แบบแบบเป็นปีโป้นุ่มๆด้วย
ครับ อร่อยมากๆเลยเนาะ
อืมไอติมใหม่ อืม
น้องพีก็เพิ่งไปตัดผมมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดเทอมแล้วเนาะ เปิดเทอมวันที่หนึ่งนี่แหละ ก็เลยไปตัดผมก่อน ก็เลยไปแวะไปซื้อไอศครีมนะครับ
อืม เห็นไอติมใหม่ก็เลย อยากลอง
ลองแล้วเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก กินไอติมนั่งกินไอติมยามเย็น
บรรยากาศก็ เย็นสบายสบายนะครับ
อืม อร่อยมาก เย็น
น้องพีบอกว่าเย็นมากเลยนะครับ
ดูน้ำแข็งเยอะสักขนาดนี้ใครจะบอกว่าไม่เย็นเลยดู
แต่ว่าน้องพีนี่เป็นคนที่ชอบกินไอศครีมมากๆเลยนะครับ
อืม
น่าจะกินมาเกือบหมดทุกรสชาติแล้วแหละ
ใช่ ยังมีอีกหลายรสชาติอะไรที่ไม่เคยกิน ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโมจิ แล้วก็เป็นไอติมอื่นๆ อืมอร่อยมาก
ถูกใจเลยไหม
อืม อร่อย
เคี้ยวหนึบหนับนะครับ หวานเย็นชุ่มฉ่ำ
ไปหมดแล้ว หมดแล
หมดไปแท่ง้แรกแล้วนะครับอ่า
ว ให้แน่หมดแล้ว
แท่งที่สอง
มาดูแท่งที่สองกันนี่
เป็น Paddle Pop
มีสีสีด้วย
Fruity นะครับ
ใช่มีสีสี เดี๋ยวผมจะมาแกะ มา เพราะกลิ่นหอมอ่ะ กลิ่นได้กลิ่นแบบแรงมาก โอ้โห
ใช่หอมมากๆเลยปลานั่งอยู่ตรงนี้ปลายังได้กลิ่นเลย
กลิ่นแรงมากแบบหอมเลย คิดว่าจะเป็นยังไง
ดูสิ ว้าว
สีสี
สีสันมากๆเลยนะครับโอ้โห
แบบเรนโบว์ มีเขียวมี แดงมีส้มมีเหลืองนะ เดี๋ยวจะกินสีเขียวกันเลย
อืม
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างครับสีเขียว
อร่อย อ๋อมันเป็นแค่เปลือกอันนี้มันไม่ใช่สีที่มันจริงๆข้างในมันเป็นสีแดง มันเป็นแค่เปลือกอันนี้เฉย อืมแต่ว่าอร่อย เปลือกอันเนี้ยมันเป็นรสชาติเหมือน เมลอน
อืมเป็นเมลอนเนาะ
อืม สีแดงก็เป็น สตรอเบอรี่ เรากินสีส้มดูบ้างสิ มันมันเป็นรสส้ม สีสี
เป็นรสส้มเนาะ
สีส้มคือรสส้มแต่ว่าแต่ว่าลองกินสีเหลืองดูสิ สีเหลืองเปรี้ยวๆเหมือนสับปะรดเลย
อืมก็อาจจะเป็นสับปะรดก็ได้นะ
ใช่ สีรสอร่อยมาก
น้องพีให้ฟังเสียงนะครับ พีให้ฟังเสียง
อันนี้ไม่ใช่แบบเป็นไอศครีมเป็นครีมเลยนะอันนี้มันเป็นแบบน้ำเกล็ดน้ำแข็งแบบแบบมีเสียงกรอบๆเลย
ไหนลองใหม่สิ
เสียงดังมาก
เสียงก็เหมือนกินก็เหมือนกินอ่า
น้ำแข็ง
น้ำแข็งอะ <laughs>
เสียงเหมือนกินน้ำแข็งไม่เหมือนกินไอติมเลย เห็นตัวเองนั่งกินน้ำแข็งอ่ะ ยามร้อน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้องพีต่อไปนะครับ สวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ
อร่อยมากวันนี้